สวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับล้อเล่นสไตล์อีสานนะครับเนาะ เอาเป็นวันที่อากาศดีๆนะครับสิพาพี่พาน้อง ไปเบิ่ง การเลี้ยงกุ้งฝอยนะครับสำหรับผู้ที่หัดเลี้ยงกุ้งฝอยนะครับต้องเบิ่งเบิ่งคลิปนี้นะครับเนาะ สิพาไปติดตาม การเลี้ยงกุ้งฝอยมือใหม่นะครับหัดขับ แนะนำก่อนเลยนะครับเนาะ สถานที่นะครับสำหรับที่เลี้ยงในบ้านนะครับต้องเป็นที่โล่งแจ้งอันนี้นึงนะครับเอาสแลนมากางนะครับท่อก็จะเป็นท่อ ท่อปูนนะครับท่อปูนสร้างตามบ้านก่อสร้างได้ทั่วไปนะครับ บ่ยากครับอย่างง่ายๆนะครับ สถานที่มีอุปกรณ์มีนะครับจัดไปเลยนะครับเนาะเลี้ยงไว้กิน เอานะครับอันดับแรกนะครับ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับเนาะวิธีการเตรียมบ่อเก่าบ่อใหม่ผมก็ได้ถ่ายลงคลิปแล้วนะครับคลิปนี้ก็ กุ้งนะครับกุ้งลงบ่อเรียบร้อยแล้วนะครับได้ประมาณ ยี่สิบมื้อแล้วครับกุ้งอยู่นี่ประมาณ ร้อยกว่าโตนะครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ผมก็ได้มาปล่อยลงนะครับ แล้วก็มีหอยนะครับหอยขมเลยนะครับ สัก สิบกว่าโตแล้วครับหอยขมก็ได้ นี่นะครับกุ้งที่อยู่ลักษณะจั่งซี้นะครับเนาะ กุ้งนี่จะบ่ค่อยได้เปลี่ยนน้ำนะครับน้ำจะใสตลอดเวลานะครับเนาะบ่บ่คือพวกปลาดุกบ่คือพวกปลานิลนะครับน้ำน้ำมันจะ จะขุ่นมันจะเปลี่ยนน้ำดุนะครับเนาะ อ่าองค์ประกอบหลักๆสำคัญสำคัญนะครับ ยังต้องหามาใส่เป็นพวกพืชน้ำนะครับเป็นพวก จอกนะครับเป็นพวก สาหร่ายเป็นพวกผักบุ้งนะครับนี่ผักบุ้งก็ได้คือกันครับนี่ครับพืชน้ำจะหามาใส่นะครับ อันนี้เป็นสาหร่ายสาหร่ายอ่าอย่างสาหร่ายหางกระรอกครับ กระรอกหางกระแตหางอย่างนี้นะครับ ตัวนี้สิดีนิดนึงนะครับสามารถปรับ ให้น้ำใสได้นะครับตอนนี้ ตัวนี้ดีดีครับตอนนี้ ว่านี่ มันมีพืชบนผิวน้ำแล้วนะครับอยากให้มีพืชข้างล่าง แต่มัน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 บ่มีครับมันหาบ่บ่บ่ได้ผมก็เลยเอา ใบใบมะพร้าวนะครับตัดตัดใส่ข้างล่างนะครับนี่นี่ครับเพื่อเพื่อให้มันโล่งนะครับ เพื่อให้เป็นที่ที่หลบของกุ้งนะครับ นี่ครับอันนี้คือ แนะวิธีนะครับวิธี เตรียมบ่อเสริมนะครับเตรียมกุ้งนะครับกุ้งมีนะครับนะครับลอยลงเองเตรียมอยู่นะครับใต้น้ำกุ้งที่เกาะอยู่ตามขอบขอบปูนนะครับขอบปูน น้ำขอบอ่าสาหร่ายน้ำขอบเนี้ยก็มีนะครับกุ้งนะครับอ้อม ประมาณมือแรกสองมือก็ตายคือกันแล้วครับ ตายมือละสามสิบมือละสี่สิบผมก็ได้เปลี่ยนน้ำ สายยางดูดออกครับ กลัวกลัวอะไรก็ลองผิดลองถูกมาคือกันครับ นี่ครับร้อยร้อยให้เบิ่งก่อนครับร้อยอังลางแรงเต็มอยู่ครับ นี่ครับ อันนี้พูดถึง อาหารครับอาหารอันให้กุ้งนะครับก็บ่ยากนะครับบางเที่ยก็เป็น ข้าวสวยที่เราต้มสุกแล้ว นะครับหรือจะเป็นไข่ต้มเอาแต่ไข่แดงมาให้นะครับตามปริมาณของกุ้งหรือจะเป็น ไข่แดง บวกห้ำนะครับ เอาให้มันลงไปจังซี่ครับ หลักๆผมก็เอา เป็นหัวอาหารปลาดุก เลยครับ ปลาดุกเม็ดเล็กนะครับให้กินดีครับอันนี้กินดี ผมเอาพวก อ่าอย่างข้าวสวย เอาพวกไข่นะมันมันบ่ค่อยกินครับมันเน่าเฮ็ดให้น้ำเน่าสู่ อ่าเอา น้ำอ่อน แล้วก็หัวอาหารปลาดุก กินดีครับอันนี้กินดี พวกไข่แดงพวกข้าวสวยเขายังมันเน่าครับมันกินบ่หมดแล้วมันนอนนี่ครับนี่นี่ อันนี้เขาต้องให้ตอนบ่ายนะครับนี่บ่าย มันกลัวมันสิละลายนะครับนี่ ก็ผมถิ่มไปจังซี่ครับกลัวมันสิละลายกับคำพอดีครับ นะครับมันถิ่มไปจังซี่เบิ่งครับกุ้งกุ้งมันสิลอยมาต่อนะครับมันละลายไปจังซี่ นั่นนะครับเห็นบ่ครับอาจจะบ่เห็น กุ้งมันสิแล่นมาอุ้มเมียไปเลยนะครับมันถือว่ากินดีเพราะว่า ตามธรรมชาติของกุ้ง ที่อยู่ในสระในหยังแล้วนะครับ มันได้กิน พวกพืชสัตว์ น้ำที่ที่ตายแล้วเน่าเปื่อยนะครับกินพวกสาหร่ายจังซี่ พวกกุ้ง ก็บ่ยากครับอาหารนะครับก็ให้แบบอันนี้ผมให้หัวอาหารปลาดุกเล็ก นะครับหลักๆเลยโปรตีนหลักๆนะ ส่วนที่ที่เร่งให้กุ้งขยายพันธุ์บ่ยากนี่ครับเลยครับพระเอก พระเอกของผมในบ่อนี่คือ ปั๊มน้ำนะครับ กุ้งกุ้งฝอยบ่ชอบน้ำนิ่งนะครับนี่ น้ำไหลนี่ครับมันมันสิ กระตุ้นให้กุ้งวางไข่ได้เร็วนะครับเพราะว่าเป็น น้ำที่มันไหลนี่ กุ้งมันสิขึ้นมาดีดดีดไข่นะครับแต่ถ้าน้ำนิ่ง เดือนสองเดือนนะครับมันจั่งสิไข่มันจั่งสิฟักโตจั่งสิฟักไข่ออกมา อ่าถ้าน้ำ หยดน้ำไหลหมุนเวียนจั่งซี้ ก็ดีแบบหนึ่งครับยุงลายยุงลายสิบ่มามาไข่ใส่นะครับเพราะว่ายุง มันสิมักน้ำนิ่งนะครับยุงนี่ น้ำนิ่งนิ่งนะครับมันจะไข่ใส่เลยแต่ว่าเราเฮ็ดจั่งซี้ตลอดเวลานี่หนึ่งแล้วครับเพิ่มออกซิเจนให้บ่อกุ้ง นะครับ นี่ เพิ่มออกซิเจนให้บ่อกุ้งแล้วก็เฮ็ดให้กุ้งฟักไข่ได้เร็วนะครับ ได้ขึ้นมาดีดไข่แล้วแต่ผู้ใดบ่มีปั๊มออกซิเจนนะครับเอาปั๊มน้ำก็ให้ใส่ยางสีดจังซี่ครับ ใส่ยางสีดไปเลยครับ สิบ ถึงยี่สิบนาทีนะครับ กุ้งมันสิตัวแม่นะครับมันสิขึ้นมาดีดไข่ปั๊บใส่ก็จะไข่แล้วก็สิแพร่เร็วนะครับอันนี้ผม อ่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ผสมกันก่อนนะครับบ่บ่ต้องถึงกับแยกนะครับ เพาะใส่บ่อบ่อบ่อเดียวก่อนนะครับ หลักการง่ายๆนะครับ นะครับเลี้ยงกุ้ง ถ้าบ่ฉีดจั่งซี้เลยนะครับกุ้งก็สิบ่ก็สิอยู่อยู่ครับแต่ว่ามันสิบ่บ่ขยายพันธุ์ได้เร็ว นะครับ ถ้าอยู่ในน้ำนิ่งมันสิเดือนถึงสองเดือนครับจั่งสิขยายพันธุ์ เอาฉีดไปจั่งซี้นะครับเช้า ยี่สิบนาทีเย็นเย็นยี่สิบนาทีนะครับ แล้วก็ให้อาหารนะครับตอนเย็นนะครับ อ่ะก็ฝากนะครับเนาะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับนำมาฝาก พี่ฝากน้องนะครับเนาะสำหรับการเลี้ยงกุ้งฝอยมือใหม่นะครับ ศึกษาไปเรื่อยนะครับเบิ่งไปเรื่อยตามคลิปไปเรื่อยนะครับเนาะ เลี้ยงไว้กินก็ได้ไว้ขายก็ได้สามสองสามเดือนนี่ก็ได้ขายแล้ว